สวัสดีครับกลับมาตามแนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์ที่หกตุลาคมกันต่อนะครับ ตามแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับพร้อมกับแนวทางในชุดเจาะในช่วงท้ายนะครับ ในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผลลาวพัฒนาแปดหกห้าสี่ เลขเด่นให้ไว้สี่ ห้า หกนะครับมาครบทั้งสามตัวนะครับ มาห้ามาสี่มาหกนะครับ มาหกห้าสี่นะครับ สูตรแรกสามสูตรแรกเป็นเด่นสามตัวนะครับ สูตรที่สองเด่นสองตัวนะครับเจ็ดกับแปดมาที่เด่นแปดนะครับ สูตรที่สามเด่นสองตัวห้ากับหกนะครับมาที่เด่นห้ามาที่เด่นหก แปดหกห้าสี่นะครับ ก็ถือว่ามาทุกสูตรนะครับทั้งสามสูตรในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ในงวดนี้เราก็มาตามแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งกันต่อนะครับ ส่วนชุดแนวทางนะครับที่วางชุดเจาะไว้ให้เด่นสี่เด่นห้ารองหกนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับเด่นสี่มาที่สี่ ห้าเด่นห้ามาที่ห้า สี่นะครับ ไม่ได้เจาะให้นะครับเลือกมาที่สามคู่นะครับ ก็พลาดไปนะครับเด่นสี่กับเด่นห้านะครับ เด่นหกเลือกมาสามคู่นะครับมาที่หก แปด แปด หกนะครับมาตัวกลับ ก็เจาะเข้าเฉพาะเด่นหกนะครับแปด แปด หกนะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้นะครับก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุดเจาะชุดจับคู่ทั้งสองชุดนี้นะครับ ไปดูที่แนวทางเลขเด่นนะครับในงวดของวันนี้นะครับวันจันทร์ที่หก เลขเด่นหวยลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์ที่หกตุลาคมนะครับ มาดูเด่นสูตรแรกนะครับเด่นสามตัว เด่นสามตัวสูตรแรกในงวดนี้ได้มาสี่ ห้า หกนะครับ ได้มาชุดเดิมกับในงวดของวันศุกร์นะครับ สี่ ห้า หก เด่นสองตัวสูตรที่สองนะครับ เด่นบนล่างสองตัวได้มาเก้ากับศูนย์ สูตรที่สามเด่นสองตัวบนล่างนะครับได้มาสองกับสาม ได้มาครบทั้งสามสูตรแล้วนะครับในงวดนี้ก็ยังใช้สูตรแรกนะครับเป็นสูตรหลักนำไปหาตัวเจาะนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับบางงวดก็มาสองตัวนะครับ แต่งวดล่าสุดมาครบทั้งสามตัวนะครับ ในงวดของวันที่หกนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่น ทั้งสามสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดเจาะชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ มาดูที่ชุดเต็มก่อนนะครับเด่นสี่ ได้มาที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก เด่นห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเก้า เป็นแนวทางชุดเจาะเลขเด่นในชุดเต็มนะครับ ส่วนเด่นหกนะครับ ส่วนเด่นหกก็จะมีหกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า เอามาคัดให้เหลือสามคู่นะครับเด่นสี่สามคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า คัดมาเหลือสามคู่นะครับเด่นห้า เด่นหกนะครับ หกสาม หกสี่ ชุดกันนะครับ กันหนึ่งสาม หกเก้า เก้าสามนะครับ ได้มาครบทั้งสองชุดแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ของงวดวันจันทร์นะครับ เน้นไปที่ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกสาม นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์ที่ หก ตุลาคมนะครับ ให้เด่นไปที่ สี่ ห้า ให้เด่นไปที่ สี่ กับ ห้า นะครับ รอง หก เจาะไปที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกสาม หกสี่ สองสาม ชุดกันนะครับ หนึ่งสาม หกเก้า เก้าสาม นำมาวางเป็นแนวทางในงวดของวันจันทร์นี้นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่น เลขวิ่งนะครับ พร้อมกับแนวทางในชุดเจาะทั้งสองชุดนะครับ ส่วนแนวทางในชุดเต็มนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่แนวทางในชุดเต็ม ห้าสี่ นะครับ สี่ห้าห้าสี่ ในงวดนี้ชุดเต็มก็ได้มาที่ชุดนี้นะครับ ครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ